ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นได้ประชุมเตรียมจัดงานการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์โลก รุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีค่ะ ทางด้านนายทรงพลใจกริมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นได้เป็นประธานกรรมการประชุมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี Beach Volleyball 21 World Championship 2023 นะคะ จัดโดยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด และเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ซึ่งจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้นะคะณสนามวอลเลย์บอลชายหาดบึงพลาญชัยลานสาเกตนคร
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสำหรับการประชุมเทื่อนี้นะคะก็เพื่อเตรียมความพร้อมในหลายด้านรวมไปถึงการรักษาความปลอดภัยในระดับสูงสุด โดยมีนายสมพรชัยบางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัยวัฒน์ชัยเพชร ขออภัยค่ะ ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมชั้น5ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ในเทื่อนี้นะคะ นายสมพรชัยบางอย่างนะคะ นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะ เพิ่นก็ได้บอกว่าในการแข่งขันเทื่อนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยบ่ได้หวังผลแพ้หรือชนะดอกแต่ว่าหวังถึงการที่สิมีน้ำใจนักกีฬามีหัวใจนักสู้
ครับ อ๋อ
รวมถึงการยิ้มแย้มแจ่มใสของนักกีฬาและกับประชาชน
ครับ
ซึ่งประเทศไทยนะคะจะนำเสนอจุดแข็งเหล่านี้เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่นักกีฬาที่จะมาจากทั่วมุมโลกนะคะ แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเฮาแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศต่อไปค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเอากีฬามาเชื่อมกับรอยยิ้มสร้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับผมที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับนี่คือการแข่งกีฬานะฮะ
แม่นค่ะ